สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 นะครับ 20 ธันวาคม 2024 นะครับผม ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ จับติ้วกันไปเรียบร้อยนะครับ ที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จัดขึ้นที่นครซูริกนะครับผมเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม ผลการจับฉลากนะครับผมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 โซนยุโรปปรากฏว่าทีมชาติอังกฤษนะครับ ทีมขวัญใจมหาชน ขวัญใจแอดมินด้วยนะครับ <laughs> อยู่ในสายเบาแล้วโอกาสเข้ารอบสุดท้ายค่อนข้างจะสดใสนะครับ ค่อนข้างจะสดใสครับ การจับฉลากแบ่งกลุ่มนะครับ ฟุตบอลโลก World Cup 2026 นะครับรอบคัดเลือกเนี่ยจัดขึ้นที่นครซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยแบ่งเป็นกลุ่ม 12 กลุ่มนะครับ การแข่งขันเนี่ยจะเป็นการ พบ จะเป็นในระบบแบบว่าเหย้าเยือนในแต่ละกลุ่มนะครับ โดยจะนำแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ส่วนระดับที่ 2 ที่ดีที่สุด 8 จาก 12 ทีมนะครับ มาประกบคู่ Play Off เพื่อหา โควต้าในโซนยุโรปเนี่ย 16 ชาติเข้าไปร่วมฟาดแข่งในศึกฟุตบอลโลก World Cup 2026 นะครับผม เบื้องต้นนะครับทีมอังกฤษนะครับทีมขวัญใจมหาชนนะครับอยู่กลุ่ม K นะครับร่วมกับเซอร์เบีย อาร์เบเนีย ลัตเวีย และอันเดอร่านะครับผมก็ค่อนข้างเบานะครับ น่าจะสดใสครับผมส่วนสเปนนะครับแชมป์ยูโร 2024 เนี่ยอยู่ในกลุ่ม E นะครับหรือกลุ่ม G นะครับขึ้นอยู่กับผลแพ้ชนะในศึก The Nation League ที่จะคิกออฟกันใน FIFA Day ในช่วง 2025 นะน่าจะเป็นช่วง มีนาคมนะครับใน Nation League นะครับ เรามาดูกลุ่มการแข่งขันนะครับผมกลุ่มการแข่งขันนะครับ 12 กลุ่มเนี่ยครับดังต่อไปนี้เลยครับผม กลุ่ม A นะครับเยอรมันและอิตาลีเนี่ยหาผลผู้ชนะนะครับผมใครชนะ มาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับไอร์แลนด์เหนือลักเซมเบิร์กและสโลวาเกียนะครับนี่คือกลุ่ม A นะครับ ทีมไหนที่คะแนนเป็นแชมป์จ่าฝูงนะครับว่างานเถอะแชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับผม กลุ่ม B ประกอบด้วยสวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ สโลเวเนีย และก็โคโซโวนะครับ กลุ่ม C นะครับหาผู้ที่แพ้นะครับเดนมาร์กหรือโปรตุเกสนะครับมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับเบลารุสกรีซและสกอตแลนด์นะครับ แพ้ในเดอะเนชั่นลีกนะครับเนชั่นลีกเป็นที่รู้กันนะครับ NA คือเนชั่นลีกนะครับ กลุ่ม D ฝรั่งเศสและโครเอเชียใครที่ชนะในเนชั่นลีกนะครับมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับไอร์แลนด์ยูเครนและอาเซอร์ไบจานนะครับนี่คือกลุ่ม D นะครับ ไปดูกลุ่ม E นะครับกลุ่ม D เนี่ย ผลเนชั่นลีกผู้ชนะระหว่าง เนเธอร์แลนด์หรือสเปนนะครับมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมกับจอร์เจียตุรกีและบัลแกเรียนะครับ โอ้บัลแกเรียนี่หายไปนานนะครับหายในเวทีฟุตบอลโลกไปนานพอสมควรอยู่นะครับ สมัยนั้นก็ฮิสโตสตอยคอฟเนี่ยโอ้โดดเด่นมากโดดเด่นมาก กลุ่ม F นะครับ ผู้ที่ชนะในเนชั่นลีกของเดนมาร์กหรือโปรตุเกสนะครับมาอยู่กลุ่มนี้ร่วมสายกับไอซ์แลนด์อาร์เบเนีย แล้วก็ฮังการีนะครับ กลุ่ม G นะครับผู้ที่แพ้ ในเนชั่นลีกของเนเธอร์แลนด์หรือสเปนนะครับมาอยู่กลุ่มนี้นะครับร่วมสายกับโปแลนด์ฟินแลนด์มอลตาและลิทัวเนียนะครับกลุ่ม H นะครับประกอบด้วยโรมาเนียไซปรัสซานมาริโนบอสเนีย แล้วก็ออสเตรียนะครับ กลุ่ม I นะครับ ใครที่แพ้ในเนชั่นลีกของเยอรมนีหรืออิตาลีนะครับใครก็ได้นะครับมาอยู่กลุ่มนี้ผู้ที่แพ้มาอยู่กลุ่มนี้ร่วมสายกับเอสโตเนีย นอร์เวย์มอลโดวาแล้วก็อิสราเอลนะครับกลุ่ม J นะครับเบลเยียมเวลคาซัคสถานมาซิโดเนียแล้วก็ลิกเตนสไตน์นะครับกลุ่ม K อังกฤษนะครับในลำดับที่ 4 ที่แอดมินทำไว้นะครับลำดับที่ 4 อังกฤษเซอร์เบียอาร์เบเนีย ลัตเวีย แล้วก็อันเดอร่านะครับน่าจะสดใสนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับ กลุ่ม L ใครที่แพ้ในเดอะเนชั่นลีกระหว่างฝรั่งเศสและโครเอเชียมาอยู่กลุ่มนี้นะครับ มอนเตเนโก ยิบรอลตาสาธารณเช็กและก็หมู่เกาะแฟโรนะครับเชียร์หมู่เกาะแฟโรนะครับ จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> ก็ร่วมสายกับกลุ่ม L นะครับแชมป์กลุ่มนะครับเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็12 ทีมเนี่ย ในลำดับที่2นะครับในลำดับที่2คือรองจ่าฝูงเนี่ย ที่2ของแต่ละสายเนี่ยหา 8 ทีมที่ดีที่สุดแล้วก็ไปเพย์ออฟกันนะครับไปเพย์ออฟแล้วก็คัดเอา4ทีม ตามแชมป์กลุ่มเข้าไปมันก็เป็น16 ทีมนะเนาะเข้าไป รอบสุดท้ายใน FIFA World Cup นะครับ ในปี 2026 นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือล่าสุดของทั้งหมดนะครับแอดมินจะนำไป ลงไปเรื่อยๆนะครับจะคิกออฟกันเนี่ยในระหว่างช่วงเดือน มีนาคมนะครับช่วงพักเบรกทีมชาติในระหว่างมีนาคม 2025 นะครับถึงพฤศจิกายน 2025 นะครับเราก็จะได้ ทีมในโซนยุโรปทั้ง 16 ทีม เราก็จะได้ทราบกันนะครับจะเตะกันนะก็ในแต่ละสายในแต่ละทีมฟาดแข่งกัน 5 ครั้งนะครับในแต่ละสายนะครับ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมแอดมินก็จะนำ มาลงข่าวสารมาลงให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับสวัสดีครับผม